ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรานะคะ
สวัสดีครับ
จะมาเล่นลอดห่วงสามัคคีกันนะคะโดยการใช้ฮูลาฮูปนี่เลย
เร็วๆ ลอดห่วง
เดี๋ยวเล่นยังไงเดี๋ยวมาลองเลยแล้วกันนะคะ นะ
ดูคุณแม่ดูคุณแม่
เดี๋ยวยิ้มอยู่นิ่งๆค่ะ
ยิ้ม เร็วเร็ว ห้ามปล่อยมือ โอ้โห
หนูแย้มบ้าง
หนูแย้มเร็ว
หนูแย้มบ้างอึ๊บ อึ๊บ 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 เย
โอ้โห้
เอาโอ้โหงามช้างเลยคุณพ่อ
คุณพ่อ จะทำได้ไหมเนี่ย
พ่อจะได้ไหม อึ๊บ
ระดับคุณพ่อสบายมาก
โอ้โห หนูยิ้มบ้างหนูยิ้มบ้าง
ยิ้ม
ยิ้มขยับมาทางนี้นิดนึง อึ๊บ
ฮึบ เย
เย้
้
รอบที่สองนะคะอึ๊บ อึ๊บ
โอ้หนูยิ้ม
ตัวใหญ่เกิน
อุ้ยเร็วๆก้มลง
ก้มหัว อึ๊บ
ก้มลง
อึ๊บก้มหัวลง
พ่อมันต้องช่วยลูกด้วยสิพ่อต้องยกมือ
นี่ไง คุณแม่ละ
เราต้องยกมือ
ตัวใหญ่
ดูคุณแม่นะดูคุณแม่ ดึงอย่าดึงอย่าดึง ดูหนูยิ้มอยู่นิ่งๆสิดูคุณแม่สิ เร็วเร็ว
เอ๊ะเดี๋ยวบ้าง
หนูแย้มเร็ว อึ๊บก้มหัวลงก่อนก้มหัวลงก่อน
ก้มหัวลงสิก้มหัวลง
ก้มหัวลงอึ๊บอึ๊บก้มหัวลงอีกลงอีก
ก้มหัวลง เย้พ่อบอมบ้างพ่อบอมบ้าง
เย้ หนูแย้มช่วยพ่อนะ ดึงอย่าดึงอย่าดึง
จะไม่ดีจะไม่ดีจะไม่ดีดูเดี๋ยวพ่อบอมมาแล้วพ่อบอมมาแล้ว
อึ๊บ
พ่อบอมมาแล้วอ้าวเย้ไป
อึ๊บ ดูคุณแม่นะ
จะเรียงแถวเป็นหน้ากระดานบ้างนะคะ
แข่งกันนะคุณแม่สู้สู้เชียร์แม่แม่สู้สู้ สู้สู้คุณแม่ดูคุณแม่เออชึบ เอ๊เร็ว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 หนูยิ้มหนูแย้มเร็ว
แย้มแย้มขาเข้าข้างหนึ่งก่อนแล้วก็เอาหัวเข้า
เอาหัวเข้าก่อนเอาหัวเข้าก่อนเอ้ย
อึ๊บ ก้มลง
เอาเร็วขาเข้าหนูยิ้ม
ยิ้มเอาขาเข้าข้างหนึ่ง
หนูยิ้มเอาเร็ว
ยกมือยกมือช่วยหนูยิ้มหน่อยช่วยหนูยิ้มอึ๊บ
ยกมือยกหัว ฮึบเร็วเร็วเร็วจับมือก่อนจับมือก่อน
อุ้ย จับมือกันจับมือกัน จับมือกันโอเคช่วยช่วยอึ๊บยกมือยกมือ
เร็ว ยิ้ม ก้มหัว ก้มหัว
ก้มหัว เย้
ดูคอละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เย
เย้
้
ต่อไป ทางคุณพ่อก่อน
ทางคุณพ่อนะทางคุณพ่อจะมาละใครจะมาจับมือคุณพ่อ
โอ้ยแย้มจับมือคุณพ่อบ้างหนูยิ้มจับมือคุณแม่เร็ว
เริ่ม
พ่อบอมเริ่มก่อนนะคะ
ฮึบ
อึ๊บ เร็วแย้มเร็ว
แย้มขาเข้า
อย่าปล่อยมือเด็ดขาดนะ
เอาหัว ฮึบ
ยิ้มเร็วเร็วยิ้ม อึ๊บ
ฮึบ
มาปล่อยมือสิ
เร็วคุณแม่เร็วสิ
นะ
คุณแม่เร็ว
ยิ้มช่วยแม่หน่อย
ฮึบ เย้ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมสนุกๆนะสามารถเล่นทำเล่นกันได้เนาะ
ทำเล่นกันได้ในครอบครัวนะคะ
ที่โรงเรียน ก็ได้นะถ้าเป็นที่โรงเรียนที่จะสนุกนะเพราะเด็กตัวเท่ากันเนี่ยหลายๆคนอะไรอย่างนี้นะครับ
กับเด็กๆเนาะ ใช่กันนะคะ
ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับลอดห่วงสามัคค
สามัคคีแม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ี บ๊ายบา ย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ ย